สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2560 นะคะ เริ่มต้นตัวแรกนะคะ คือเมืองไทยลีสซิ่งนะคะ MTLS นะคะ ก็ประกาศกำไรสุทธินะคะ quarter 4 ปี 59 นะคะ ก็ทำสถิติใหม่นะคะ โดยที่ทำ new high ที่ 483 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 101.1% year on year แล้วก็ 20.4% Q on Q นะคะ ก็เป็นผลมาจากรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างมากนะคะ ถึง 86.7% ก็เป็นไปตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อ แล้วก็ทำให้รายได้อื่นๆ เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าในไตรมาสที่ 4 นี้ MTLS จะมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นถึง 222.3% year on year นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ว่ารายได้จากดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น 17.4% Q on Q และรายได้อื่นๆที่เพิ่มขึ้น ค่อนข้างมากนะคะ ก็เลยทำให้กำไรยังอยู่ในสัดส่วนที่สูงนะคะ โดยในกำไรทั้งปีนะคะ อยู่ที่ 1.5 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 77.5% year on year นะคะ สาเหตุหลักก็คือมาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ตั้งเป้าในปี 60 นะคะ จะโตอีก 50% นะคะ โดย ผ่านการเปิดสาขาใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ มีสาขาทั้งหมด 2,200 สาขานะคะ จากสิ้นปีที่มีอยู่ที่ 1,664 สาขานะคะ แล้วก็ตั้งเป้าเพิ่มสินเชื่อ รวมถึงกำไรสุทธิขึ้นอีก 50% นะคะ แล้วก็จะรักษา NPL ไว้ไม่ให้เกิน 1.5% นะคะ ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี 60 เพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมที่คาดว่าจะโต 30% เป็น 50% นะคะ <coughs> คาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,222 ล้านบาทนะคะ ราคาพื้นฐานนะคะ ปรับขึ้น เป็น 35 บาทนะคะ แนะนำซื้อนะคะ ตัวต่อไปคือ SAT นะคะ สมบูรณ์ Advanced Technology นะคะ ก็ผลประกอบการไตรมาส 4 นะคะ อยู่ที่ 171 ล้านบาทนะคะ ลดลง 15.6% year on year นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็ดีขึ้น 1.7% Q on Q นะคะ ผลประกอบการที่ลดลงถ้าเทียบ year on year ก็คือมาจากยอดขายที่ลดลงนะคะ 1.3% year on year นะคะ แต่ก็ดีกว่าอุตสาหกรรมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ในปัจจัยส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของ SG&A นะคะ ต่อยอดขายและค่าใช้จ่ายในการขายทางการเงินก็ลดลงนะคะ แล้วก็มีการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเข้ามาเพิ่มขึ้นด้วย ก็เลยทำให้กำไรทั้งปีอยู่ที่ 608 ล้านบาทนะคะ จะมีการจ่ายเงินปันผลนะคะ ในครึ่งปีหลัง 0.41 บาทต่อหุ้นนะคะ ขึ้น XD วันที่ 2 มีนาคม แล้วก็จ่ายเงินปันผลวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ทางฝ่ายก็มีปัจจัยค่อนข้างบวกนะคะในปี 60 นะคะมาจากแนวโน้มอุตสาหกรรมที่เริ่มฟื้นตัวนะคะ ที่คาดว่าการผลิตรถยนต์ในปี 60 จะอยู่ที่ 1.95 ถึง 2 ล้านคันสูงขึ้นประมาณ 1-3% year on year นะคะ ส่วนปัจจัยที่ 2 ก็มาจากการเติบโตของงานในกลุ่มเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ ก็คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้น 67,000 คันนะคะจาก 5 ปี 59 ที่อยู่ที่ประมาณ 59,000 คันนะคะ ทางฝ่ายปรับเพิ่มประมาณการพื้นฐานนะคะราคาพื้นฐานนะคะอยู่ที่เป็น 18.20 บาทนะคะแนะนำซื้อนะคะ ในส่วนของศุภาลัยนะคะกำไรปี 59 ออกมาก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะโดยที่มีกำไรอยู่ที่ 4.8 พันล้านบาทนะคะซึ่งได้รับแรงหนุนจากการโอนโครงการแนวราบนะคะเพิ่มชดเชยกับโครงการคอนโดที่ลดลงนะคะเนื่องด้วยสัดส่วนโครงการของโอนแนวราบเนี่ยเพิ่มเป็น65เป็น 56% จาก 37% นะคะในปี Margin ในปี 59 จึงอ่อนลงเล็กน้อยจากปีก่อนเพราะว่า Margin ของแนวราบเนี่ยจะต่ำกว่าคอนโดนะคะ ในขณะที่รายจ่าย ในการขายและบริหารเพิ่มขึ้น 11% นะคะจากรายการค่าใช้จ่ายทางการตลาดนะคะแล้วก็ส่วนได้เสียจากบริษัทร่วมดีขึ้นจากผลการดำเนินงานของบริษัทร่วมในออสเตรเลีย ที่เริ่มโอนที่ดินแล้วนะคะภาพรวมของการดำเนินงานต่ำกว่าคาดเพียง 2% นะคะเพราะยอดโอนต่ำกว่าคาดนะคะในเวลาเดียวกันทางบริษัทก็จ่ายปันผลนะคะเงินปันผลสำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลัง55สตางค์นะคะขึ้น XD วันที่3มีนาคม60นะคะ แผนการเปิดโครงการใหม่ปีนี้นะคะ 37.2 พันล้านนะคะเพิ่มขึ้น 54% เป็นโครงการแนวราบเปิดใหม่ 44% นะคะแล้วก็โครงการคอนโดที่เปิดใหม่ 64% นะคะ ภาพรวมยอดจองปีนี้น่าจะไปได้ถึง 27 พันล้านนะคะเพิ่มขึ้น 12% ทางฝ่ายยังมั่นใจในการประมาณการยอดโอนของบริษัทนะคะที่ 25.5 พันล้านนะคะล่าสุดก็มี backlog แล้ว 13.6 พันล้านทางฝ่ายคาด margin จะทรงตัวนะคะค่าใช้จ่ายทางการตลาดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะคาดกำไรปีนี้เติบโต 11% นะคะแนวโน้ม backlog ก็สนับสนุนแล้วก็ราคาขายล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ PE 7 เท่านะคะ yield อยู่ที่ 5% นะคะก็แนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 28.50 บาท นะคะ ตัวต่อมาคือตัว PTT นะคะหรือ PTT นะคะก็กำไรปี 59 นะคะ อยู่ที่ 94,609 ล้านบาทนะคะ โดยที่ ไม่มีขาดทุนนะคะจากการด้อยค่าสินทรัพย์อย่างปีก่อนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัว ผลบวกจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะก็มีการบันทึกกำไรเข้ามา 4,473 ล้านบาทนะคะสำหรับธุรกิจก๊าซปรับตัวดีขึ้นนะคะจากต้นทุนเนื้อก๊าซของโรงแยกอ่อนตัวนะคะจากผลขาดทุนของการขาย NGV ที่ต่ำลงตามปริมาณการขายนะคะส่วนงานโครงการพื้นฐานขายไฟฟ้าได้มากขึ้นนะคะธุรกิจน้ำมันก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะปริมาณการขายเพิ่มขึ้น 5% year on year นะคะ จากทั้งกลุ่มของเบนซินดีเซลนะคะแล้วก็อากาศยานนะคะแล้วก็มีกำไรจากสต็อกน้ำมันถ้าเทียบกับปีก่อนที่มีผลขาดทุนนะคะ ในเรื่องของโรงกลั่นและปิโตรเคมีนะคะก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะจากโรงกลั่นรับรู้กำไรสต็อกชดเชยค่าการกลั่นที่ต่ำลงรวมทั้งสเปรดสายของอะโรเมติกนะคะ ก็ดีขึ้นจากวัตถุดิบอ่อนตัวนะคะรวมทั้งก็ช่วยชดเชยกับผลการดำเนินงานที่ต่ำลงของธุรกิจผลิตและสำรวจด้วยนะคะ จากราคาขายที่เฉลี่ยที่ลดลง 21% มาอยู่ที่ 45.3 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะเท่ากับน้ำมันดิบนะคะ โดยดูไบเนี่ยปรับลดลง 19% year on year นะคะอยู่ที่ 41.3 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะสำหรับธุรกิจระหว่างประเทศนะคะก็มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะจากอุปสงค์ ที่เพิ่มขึ้นของคอนเดนเซตนะคะ ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี 60 เพิ่มขึ้นนะคะ 2% นะคะแนวโน้มราคามาจากแนวโน้มราคาน้ำมันดิบที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับต่ำนะคะคาดว่าจะเป็นส่วนกระตุ้นที่ทำให้การเติบโตของการบริโภคน้ำมันสำเร็จรูปมีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็โรงกลั่นปิโตรเคมีนะคะโดยในปี 60 ก็จะไม่มีการหยุดซ่อมอย่างปี 59 นะคะก็แนวโน้มค่าการกลั่นก็ยังอยู่ในระดับสูงจากโรงกลั่นในภาคตะวันออกกลางนะคะ ทางฝ่ายแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐาน 404 บาทต่อหุ้นนะคะ วันนี้มีหุ้นเข้าใหม่นะคะตัว เมกะเคมนะคะ MGT นะคะดำเนินธุรกิจจำหน่ายปิโตรเคมีนะคะ มีสินค้าหลากหลายกว่า 1,000 ชนิดนะคะสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งเป็นเคมีที่ใช้ในส่วนเติมนะคะ ในส่วนประกอบหลักนะคะเพื่อทำปฏิกิริยาเคมีให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติหรือคุณสมบัติพิเศษตามที่ต้องการนะคะ พวก end user ก็คือหรือผู้กลุ่มใช้ขั้นปลายนะคะก็คือธุรกิจยานยนต์วัสดุก่อสร้างแล้วก็พลาสติกนะคะผลประกอบการ 9 เดือนแรกนะคะกำไรลดลง 34% year on year มาอยู่ที่ 25 ล้านบาทนะคะ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารสูงขึ้นนะคะจากจำนวนพนักงานที่เพิ่มขึ้นและการปรับเงินเดือนของพนักงานประจำปีนะคะมีส่วนแบ่งจากเงินลงทุนนะคะขาดทุนในส่วนของบริษัทร่วมนะที่ถือ 30% นะคะ ที่ดำเนินธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายหมอนและที่นอนยางพารานะคะ มีการทำ IPO นะคะ หุ้นก่อน IPO 300 ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็หลัง IPO 400 ล้านหุ้นนะคะ ราคาพาที่ตราไว้นะคะ มูลค่าที่ตราไว้ก็คือ 0.50 บาทต่อหุ้นนะคะ ขาย IPO ทั้งหมด 100 ล้านหุ้นนะคะ เป็นให้บุคคลทั่วไป 75 ล้านหุ้น สถาบัน 22 ล้านหุ้น แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณอยู่ที่ 3 ล้านหุ้นนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 1.89 บาทต่อหุ้นนะคะ ในส่วนของ News วันนี้นะคะ ก็มีในเรื่องของตัว JUBILE นะคะ แจ้งกำไร quarter 4นะคะ ก็ตรงกับที่ทางฝ่ายคาดอยู่ที่ 49 ล้านนะคะ ดีขึ้น 5.2% year on year แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็ลดลง 30.2% Q on Q นะคะ จะในเป็นผลมาจากตัวยอดขายที่ลดลงนะคะ 4.7% year on year แต่ดีขึ้น 16.7% Q on Q นะคะ ลูกค้าบางส่วนชะลอการซื้อขายในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ เพราะเป็นช่วงการไว้อาลัยจากเหตุการณ์สำคัญในประเทศนะคะ Gross Margin อยู่ที่ 43.7% นะคะ ถ้าเทียบกับ 43% ใน quarter 4 ของปีที่แล้วนะคะ แต่ลดลงถ้าเทียบกับ quarter 3 ที่อยู่ที่ 44.2% นะคะ กำไรทั้งปีนะคะอยู่ที่ 157 ล้านบาทนะคะ ดีขึ้น 19.9% year on year นะคะ แนวโน้มปี 60 นะคะ คาดว่าผลประกอบการจะเติบโตต่อเนื่องจากการบริหารต้นทุนในการขายนะคะ แล้วก็สัดส่วนการผลิตแต่ละประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็มองว่า Margin จะเพิ่มขึ้น year on year นะคะ คงประมาณการกำไรสุทธิทั้งปีไว้ที่ 175 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 11.1% year on year แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 22 บาท 10 สตางค์นะคะ สำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ 30 สตางค์นะคะ ต่อหุ้นนะคะ ขึ้น XD วันที่ 8 พฤษภาคม แล้วก็จ่ายเงินปันผลวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ในตัวของ COM7 นะคะ ก็มีการรายงานผลประกอบการปี 59 นะคะทำ New High อยู่ที่ 407 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 51% year on year ก็เป็นไปตามที่คาดนะคะ ถ้ามาดูเฉพาะ quarter 4 นะคะ ที่เป็นช่วง High Season นะคะ มีกำไรอยู่ 146 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 38% year on year นะคะ มีปัจจัยสำคัญมาจากการเปิดตัวของสินค้าใหม่คือ iPhone 7 นะคะ ในช่วง quarter 4 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของรัฐบาลนะคะ ผ่านนโยบายช็อปช่วยชาตินะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมปี 59 ก็เร่งให้กำไรของตัวบริษัทขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ปี 59 บริษัทมีร้านค้าที่เปิด <coughs> จำหน่ายละ 325 สาขานะคะ แล้วก็รวมทั้งสิทธิ์บริหารสาขาของ True Shop อีก 44 สาขารวมเป็นทั้งหมด 166 สาขานะคะ ทางฝ่ายประเมินการแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 60 นะคะ ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ Same Store Sales Growth นะคะของสาขาเดิมนะคะที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 10% Year on Year นะคะส่วนหนึ่งก็มาจากการรับรู้รายได้เต็มปีของ BKK Telecom นะคะที่บริษัทได้เข้าซื้อทั้ง 44 สาขาในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะควบกับการเปิดสาขาใหม่ราว 20 สาขา นอกจากนี้สัดส่วนรายได้จากการบริหารทั้งส่วนแบ่งรายได้และจาก True SIM Card นะคะและการเข้าบริหาร True Shop ที่จะทยอยรับรู้ตลอดปีนะคะก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้ปี 60 มีกำไรที่ค่อนข้างดีก็คาดการไว้ที่ 538 ล้านบาท โตขึ้น 32% year on year นะคะ ทางฝ่ายคงแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 15 บาทต่อหุ้นนะคะ แล้วก็ในการประชุม ของคณะกรรมการบริษัทนะคะก็มีมติจ่ายเงินปันผล 0.25 บาทต่อหุ้นคิดเป็น payout ratio อยู่ที่ 73.5% นะคะ คิดเป็น yield ก็อยู่ที่ประมาณ 2% นะคะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 25 เมษายน 2560 นะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ